เหมือนเดิมครับ เจอกัน Ran mobile ก็วันนี้ ออกนอกโรงเรียนไม่ได้ ระบบ quest ทำ quest แบบไหน ทำยังไง quest นอกโรงเรียนอันไหน เป็นปัญหาที่สงสัยกันเยอะมาก เริ่มมาผมก็จะเปิดระบบ quest ให้ดูก่อนเลย quest ก็คือม้วนกระดาษที่ผมทำกรอบสี่เหลี่ยมไว้ให้ จิ้มเข้ามาเราจะต้องทำ quest นี้ก่อนเลย quest แรก quest นี้ก็จะไม่ยากแค่เดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตามจุด วิธีไปก็จะมี ผมจะทำกรอบสี่เหลี่ยมไว้เล็กๆให้ดูว่ากดตรงนั้นแล้วจะไปแบบ auto คือข้อดีที่ทำง่าย ก็กดตามที่ผมบอกอย่างเมื่อกี้ไปเรื่อยๆจนจบ quest แล้ว quest หลักมันจะออกมาให้เราทำ แนะนำทำ quest ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเขามีของมีชุด คือเราไม่ต้องซื้อ เพราะแรกๆมานี่เราเล่นตัวแรกคือ ตังค์ไม่มีหรอก แค่ซื้อยานี่ก็ปัญหาหนักมากแล้ว ผมก็แย่เหมือนกันกว่าจะเล่นได้ ก็ทำตามระบบไป มันมีชุด เดี๋ยวรอ quest หลักขึ้นมาผมจะเลือกให้ดูว่า quest ไหนต้องทำยังไง แจกอะไร มีชุด มีอะไร อย่างนี้คือจบ พอผมทำเสร็จแล้ว วิ่งส่ง quest ครั้งสุดท้าย กดตามไปง่ายๆครับผม จบ quest หลักจะอยู่ช่องแรก คือ quest ที่ยังไม่ได้ทำ เสร็จ quest แรกแล้ว quest มาเยอะเลย แนะนำให้ทำให้หมดอ่ะ เพราะว่ามียา มีของ มีชุด ชุดที่เราไม่ต้องซื้อ อย่างที่ผมบอกว่าตังค์มันหายาก ยากซะเหลือเกิน มีเกมโทรศัพท์แต่ระบบเหมือนของ พี ซี เลย ก็เลือกทำ เดี๋ยวผมจะเลือกทำสัก quest หนึ่งให้ดู แล้วก็ไปลองทำกันเอาเองแล้วกันครับ quest มีชุดตามเลเวล ผมจะทำ quest แหวนแล้วกัน เพราะเครื่องประดับ จะต้องเป็นของที่ทุกคนสงสัย หาที่ไหนยังไง ก็จะรับเลยแล้วกัน แล้วก็กดตามที่บอกไป อย่างนี้ quest เข้ามาให้เราตีหมู ก็เปลืองยาหน่อยครับ หลังๆมานี่ชักเริ่มใช้ยาเยอะ เขาสั่งให้เราตีหมูกี่ตัว ยี่สิบตัวก็ตีไปเรื่อยๆ จนครบ ก็จะใช้เวลาหน่อย แต่ผมจะกอเป็นภาพเร็วไปเลย เพราะว่า จะเสียเวลา มันจะเปล่าประโยชน์ เพราะว่าอย่างที่บอกอะ ผมจะพยายามทำให้เข้าใจง่ายๆ เพื่อที่จะ เล่นกันสนุก เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดเป็นตัวสุดท้ายไปเลยแล้วกัน พอตัวสุดท้ายเสร็จปุ๊บ ก็จะมี เควสที่เราทำเสร็จเด้งขึ้นมาให้เรากด ตามไปเหมือนเดิม เดี๋ยวเขาจะนำวิ่งออโต้กลับไปส่งให้เรา เราก็จะได้เป็น ของรางวัลของภารกิจนั้น ที่ เราต้องการ ทำเสร็จส่ง จบ รับ เราไม่ต้องกดรับนะ ของมันเด้งไปอยู่ในกระเป๋าเราแล้ว ก็จะง่ายๆ จะยากก็ตอนทำแหละ เพราะเราตี หลายตัว และเปลืองยามากแต่ละตัว ได้แหวนมาแล้ว กดใส่จบ อย่างเราต้องการชุด เราก็ไปทำเลือกเอาเควสที่เราต้องการชิ้นไหน ภารกิจ รับของก็เอาเป็นว่าเข้าใจกันแล้วนะ เลือกทำเอา เราไปดู มาถึงนี่แล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ มาแล้วกัน กดติดตามให้ผมหน่อยเถอะ ต่อไปก็จะไปดูเควสออกนอกโรงเรียน ปัญหาโลกแตกเลย สามสิบแล้วออกโรงเรียนไม่ได้ อะไรคือ ผมจะกดออกไป มันไม่ออก เราต้องมาหาว่าภารกิจไหนที่เป็นประตูผ่านโรงเรียน ก็เหมือนเดิมเลือกเมนูมาหา แต่นี่ผมจะ ขึ้นมาร์กไว้ให้เลยแล้วกันว่าเควสไหนคือถ้าเราไม่ต้องการของเรามีตังค์ เราทำเควสออกนอกโรงเรียนไปเลย ข้ามไปเลย จำชื่อเควสไว้เลยครับ สำคัญเลยตัวนี้ทำทีเดียวจบ ออกไปแตะขอบฟ้า ข้ามไปนอกโรงเรียน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกว่านอกโรงเรียนไปตีตัวไหน พอออกนอกโรงเรียนแล้ว โซโล่ลำบากมาก ต้องหาตี้แล้วส่วนใหญ่คนเขาจะไปอยู่ตรงไหน นี่ก็สำคัญ เกมนี้เล่นคนเดียว ค่อนข้างยากเลย แต่เป็นเกมที่สนุก เห็นคนวิ่งอยู่ก็คือ คนทั้งนั้นนะไม่มีระบบออโต้ไง เควสนี้ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องตีตัวไหน กดนำไป และจุดตรงนี้คือมันมีสองตัว มีหมูกับซูโม่ ก็อ่านดีๆนะครับ ตามนี้เขาจะมีชื่อบอกอยู่ ก็ ตีไปเรื่อยๆครับ เป็นซูโม่ ตามระบบ แต่ผมบังเอิญมีตี้ มีคนชวนผมตี้ คนไทยด้วยกันนะ ดูจากชื่อสังเกตชื่อครับ ที เอช ลงท้ายตามที่ผมบอกไปทุกคลิป ลองย้อนกลับไปดูว่าวิธีตั้งชื่อตัวละครให้เขารู้ว่าเราเป็นคนไทย เราทำภารกิจอยู่แล้ววิ่งผ่าน เขาก็ชวนเราเข้าตี้แล้ว สังคมดี แต่เกมจะ ค่อนข้างยาก เพราะว่า ค่อนข้างจะเหมือนระบบ พี ซี เลย ทั้งสนุกทั้งเพลิน เล่นจนลืมเวลา เล่นไปเล่นมาหมดเวลาเฉยเลย นึกถึงบรรยากาศร้านเกมสมัยก่อน เล่นกำลังเพลิน หมดเวลาครับผม ประมาณนั้น เข้าเรื่องดีกว่า ผมก็ ตีไปเรื่อยๆ ก็จะพยายามเร่งภาพให้เร็วที่สุด แต่ถ้าจะตัดต่อเลย ก็กลัวจะไม่เข้าใจกัน ตีตัวไหนหน้าตาแบบไหนก็ประมาณนี้ครับ ซูโม่เลย จำไว้เลยคือเควสออกประตูโรงเรียน เหมือนขอบัตรผ่านทาง เอาเป็นว่าตัดไปตัวสุดท้ายไปเลยแล้วกัน ก็ตัวสุดท้ายตาย เด้งมาเหมือนเดิม กดเหมือนเดิมครับ นำทาง เดี๋ยววิ่งไปส่ง ง่ายตรงที่จุดนี้ ส่งเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราออกนอกโรงเรียนกัน ไปแล้ว เสร็จภารกิจออกได้ บางคนจะวิ่งงงออกไม่ได้ก็อยู่แต่ในโรงเรียน จะทำให้เบื่อไปเลย นี่ครับข้อเสียของคนที่ไม่รู้ ก็กดติดตามไว้ อันไหนยุ่งยากเดี๋ยวผมทำให้ดู สงสัยข้อไหนก็ถามมาครับ ผมไม่รู้ก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ได้ คลิปนี้เป็นนั้นว่าจบครับ ติดตามด้วยนะ